เพราะว่าเสียบแผ่นเนี่ยจะเร็วมากแป๊บเดียวยกเสียบยกเสียบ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 แล้วก็ทำทับหลังครับไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้างบประมาณเราพร้อมที่จะลงเงินตรงนั้นแล้วทำให้มันเสร็จได้เลยในทีเดียวเนี่ยถ้าเราพร้อมก็สามารถทำได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการ split เงินก็คือแยกเงินออกไปเนี่ยไม่ให้เงินมันมากระจุกอยู่ภายในเดือนเดียว เราก็เลือกที่จะทำเองแล้วทำไปเรื่อยๆได้ เพื่อกระจาย cash flow นั่นเอง
เป็นการบริหาร cash flow นะคะ
ใช่ครับ แต่ถ้าพร้อมก็ลงทีเดียวได้ แต่ถ้ายังไม่พร้อมเราก็เลือกที่จะทำไปเรื่อยๆได้ นี่คือเหตุผลสำคัญข้อแรก เมื่อเราพร้อมจากข้อแรกแล้วเนี่ย ข้อที่ สอง ก็จะตามมาคือเราต้องการความรวดเร็ว เมื่อเราพร้อมเราต้องการความรวดเร็ว เราก็เลยเลือกเป็นรั้วสำเร็จ
แล้วมันเร็วจริงปะเร็วขนาดไหนลอง compare ดิเฮียที่เขาลงงานจากวันแรกจนถึงวันเนี้ยที่เห็นสภาพเนี้ยแล้วก็
หนึ่งเดือน
คาดว่าจะเสร็จตอนเนี้ยสองโครงการรวมกัน หกร้อย กว่าเมตรใช่ไหม
เกือบใช่ประมาณเกือบหกร้อยเมตรครับ
ทีนี้ totally แล้วตั้งแต่เขาเริ่มงานตั้งแต่เขา kick off ที่นี่นะคะ
ครับ
on site จนกระทั่งคาดว่าจะเสร็จเนี่ยเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ประมาณหนึ่งเดือนเต็มขึ้นโครงไว้เสร็จหมดแล้ว รอแค่เสียบแผ่น
อ่า
แล้วก็ทำทับหลังกว่าหกร้อยเมตรเนี่ยถือว่าเร็วมาก